มาดูการฝึกอีกล้าทในห้องซีมอเลเตอร์ครับแล้วก้ารหายใจเลยฝันว่าเข้าลังไฟเลยมีการไองพน้าเสแบคอเลยถ้าถ้าจริงๆแล้วยิงแล้ไม่ได้การหายใจสองพน้าตัวแบบน ิงไปที่แจกไที่10วิแต่ผมอมาใช้เลรื่อยๆเปอย่างนี้มเือบเพราะจะยิงมัื่องที่ของจริงสายนสมันจะถามแ่แกนต้องมีห้องนี้ที่ที่งนไหม่กดอาไ่้วพี่ต้งระยะตัดโดานเล้ยัไปซั แต่ถ้ามันครบทุกอันเนี่ยมันจะมีไฟเตอมี U A V มีคุณพี่ชายมันจะมีหลายขนตอนหรือมันจะนเอจอเดียวเพรามันจะมีหันไแ้ไแค่มีกี่เป้าแค่สองเป้ามันจะมีขอ้อมูลุ อะไรเี่ยว่าตัว <cor ans> เรื่องตอนไหนคุณว่าคุณทำปิดอะไรอันนี้ทำไว้ไปเปิดแปเปิแบแล้วคุณนับไว้ไปแล้วคุณกดอีกออกไว้แลองไม่มะแนน5้ากี่้มลู่ลมลู่าได้4ีเก็อยู่ในมที่ค่ข้างดีจะมีคะแนนบอกเดียาครับท่นได้ลองแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทดลองกับเคื่องจริงเลย ใกล้เคียงน้ำหนักน้ำหนักใก้เคียงเลยรสาหน่อยนจะ้นีนาพส่นเลยาวั้อกวาถ้าใครมีสายเก่งหัวแคปป้ามาด้วยก็ดีับวันี้ได้ลองเลยว่าใส่เลยใส่เลยเออไม่ใส่เลยคนคนที่จะออกฝึกเข้าก่อนเลยครับคนยิงใส่เลยครับใส่เลยอให้มันครบเลยครบเลย ถ้าร awesome, ้อบบหรื็ร um ้อได้ก็จะดีสายครบเลยครับการปุกบาทนะครับเดี๋ยวพอเข้าเครื่องซีมาก็จะให้ยืนอยู่ที่ต่อกสี่เหลี่ยมด้านหน้านะครับครอบสี่เหลี่ยมด้านหน้าก็คือปืนลักษณะที่ซ้อมไปทุกทีเลยที่พร้อมแล้วบอกผมนะครับแอจะดูว่าเราล่นตรนานแฝจะขึ้นแฝลนะครับ มาแ้วองหนึ่งตอเรียรหนึ่งสามสี่เหอ้าองนอร้างที่เราดหนึ่ง้เปาเียครับเห็นที่จอไหครับที่จอนี่คือรูปภาพการเลงของเราที่เราเลงจากศูนหลังไปศูนหน้าไปที่เป้า จุดดาๆนี่คือแปรนะครับอ่านี่คือภาพการเลงของเราว่ามันสั่นมันตรงหรือไม่ตรงตึ่นกลครับปิดแบตครับอันนี้คือเลงยังไม่ยังไม่ได้นะอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านเพราะมันส่ายอย่างอย่างที่ผมบอกถ้าใครเลงตาซ้ายหรือตาขวาเนี่ยต้องมาเช็คในดีครับว่าว่ามันตรงกับที่เราเห็นหรือเปล่าทัสายอ ต้องมีต้องนิ่งนิ่งๆเงาลองลองเอานะครับสามสองหนึ่งเล็งไปจุดำดำๆเห็นไหมนะ โดนเป้าสามสามอ้อกอีกรอกสันยังยังช้าอยู่ตอนแรกมันแว่งเกินไปเดีย 10, 10. 10. Yeah. <and> ๋ยวต้องเดี๋ยวต้องจับเวลาว่าได้กี่นาทีอนยวเนหน่อยเนี้ยหนยเนีหน่อยเลี้ยงอ่ะเลี้ยงเนียนเนียน ซ้ายล่างนิดเดียวเมื่อกีล็อกแล้วครับนิ่งๆนะพี่แข่งไว้พี่เอาจายเยหนักหนักครับหนักเอาเดี๋ยวเยวเปลี่ยนคนดูเปลี่ยนคนดูเอาคนที่เคยคนที่เคยทำดิทำห้ดูดิไอ้ไม้ชนดิ แล้วคนที่คนที่มาใหม่ดูนะครับมาดูว่าเนี่ยมันจะมาดูในจอนี้ด้วยดูที่ศูนย์เลงด้วยนะครับถ้ามันไม่เข้าศูนย์เลงเนี่ยมันก็ล็อกไม่ได้เอานะครับสามสองหนึ่งเลงเลงเลง ล็อก <Lock. S 2> อ่าโอเคอันนี้มือมือเก่าไงมือเก่าหน่อยสายออสาีี่่อันนี้ไปรับที่รัเสเซียมาอาอีกรอบนะครับสองหนึ่ง อ่าโอเคคร <I> <Yeah. S 1> เอาทุกคนอ่ะลองทุกคนลองทุกคน <What about? S 1> เอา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 ใส่ชุดด้วยมันจะได้มันจะได้เพอร์เฟกใส่เครื่องขนามด้วยเครื่องขนามด้วยใช่ครับ เนี่ยเวลาใส่หมวกแล้วเวลาแนบอะ่ะมันจะได้ไม่เป็นมันจะได้เคยคุ้นชินต้องใส่ต้องใส่พยายามใส่เครื่องสนามใส่หมวกให้มันครบ <c oughs> นะครับพี่พร้อมบอกผมนะครับสามสองหนึ่งนะครับ ไล่เป้าก่อนอ่าโอเคนิ่งอยู่นิ่งอยู่ขวานิดซ้ายนิดหนึ่งครับซ้ายนิดหนึ่งครับซ้ายนึงครัซ้ายเกือบล็อกแล้วซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับไม่ล็อกไม่ล็อกเ้าซ้ายมดเวลาไม่ทันไม่ทันล็อกมันไม่ล็อกเล็งดีๆครับปานี้หน่อยการเทคนิคการเล็งที่ครูเขาบอกอ่ะ พี่เล็งนิ่งครับพี่เหรอแลือมันตรงตรง,ตรงป้งองเอาพร้อมพร้อม,อมสามสองหนึ่งเอาเป้ามาแล้วซ้ายนิดน,นึงครับซ้ายนิดน,นึงครับ นิดน,นึงนิดน,นึงไปอีกสายไปอีกอีกนิดน,นึงครับอ่าลบแล้วยิงครับปิดแปดเป้าหมายทุกทำลายครับ